ดู
มาชาวจุดแข่งกันมา
เพี้ยนะนะลวกเพี้ยแล้วหนึ่งแล้วเพี้ย
ปาดมาทิว
คุณต่อทำไม
เออเห็ดคนละถ้วยครับ
ปาดมา
เอาว่านี่คุณต่อเธอต่อไง
มาดีเด้อพี่น้อง
เราบอกเอาน้ำได้เอา
ดูสดกันเล็กหน่อยกัน
มันดืดดืดดืด
เส้นเนื้อพี่น้องเอ้ยหาร้อย
ต้มแซ่บมาแรง บ่ว่าเด้อว่ากินแล้วมาจ่ายเงิน ว่ามันก็เล่น เก็บเงิน
เงินบ่ทันจ่าย เนื้อพี่น้อง
นี่แหละ
หาร้อยมาแต่แม่มาจุทำไมมอนี่
นี่ไงจีจุเลย
เนี่ยแหละก็กินกับระเบา
ตอนหนึ่งพ่อเฮาบัวลาย
ใส่ที่ใส่ใส่
ลอง
ห่อพักกันไหม
มันไม่เอาบอกกินด้วยไม่อิ่ม
นี่ว่ามันของพักก่อน
ห่อพัก
ห่ออยู่
สดๆเลย
มันยังคือเว้ยพี่
อืม
คือบ่อยากห่อเป็นได้ได้วะ
ใส่เพียมันอร่อย
ห่อนะ
เจียนะดอก
นะป้านะ
โลด
อืม
ถูน้ำลายแตกอ้วนอ้วน
แน่
อะไรวะเนี่ย
เออสุกแล้ว
สุกแล้ว
ใส่ปลาแดกบ่
อืม
บ่ได้ใช้หยังจักอย่าง
ใส่โอ้ยรถ โอ้ย
บุญกะกินไปเลย
น่ะมันสิมา
เฮ้ย
อย่ามาว่าอ้วน
ว่าว มันแหล
ไปย่างกินอยากไหลครับเป็นตู้หักกับว่า
เออ มันหักมาแหลพูด
แหมกูสร้างเด้
เฮ้ยมันซุกเลยเด้อเพราะ
ว่ามันจะบอกกินเฮาอิ่มค่ะแล้ว
ลองลองลอง
เป็นยังไง
เฮาเอ๊
ขากยอดสุดยอดเลย
โอ้ย
คือบมวนตับมันนะใส่ ร้อยบางน้องนะแม่ถ่ายคลิปกันลูก
อันนี้นะไว้
อ่า
อันนั้นไว้ต้ม
เปื่อย
อืม
หั่นบางๆเด้ออีเอ้ย
ลูกเจียวพี่อาคาก่อนไหม
จุ่ม
อันนี้ก็ต้มแล้วพอเลยนะ ตองมาเลย
เอาพอซิมบ่ได้เห็ดแจ่วพี่อ่ะซะบ่
เดี๋ยวเพียตองมาเลยหัววัวปลาแดก
ใช้สองบวง
ใส่แต่บี้บ่
อืม
เห็ดมันสุกๆเนี่ยมันเลยพอลูกอยากนำนะฮะ
ท่านบ่มันบ่วางนะครับ
หืม
นี่บอก มีห่อนั่นห่อนี่
เนื้อหะอร่อย
ก็ได้มาจากปี
มาเด้อ
นี่บอก
ปูผาขี้ริ้วอีก
บ่มาโลดคันอยากกลับมาพี่โลดผมมีแป๊บแล้ว
มาพี่เอามา มาพี่สู้ มาจุพี่
บริจุได้ดิ ลองสิ
อืมเอามึงอยู่ เดี๋ยวบัก
จะเป็นยังไงฮะ
อืม ปูโอ้
มามา
แท้บอกลาได้พอ
มามา
เอามาซอยแหม่ซอยแล้วกินกับระเบา
แต่ว่าเจล
มันพาเกี่ยง
น้ำเจล
ลองไปก่อน
มาแม่ลูกกินชิ้นน้ำพอเนอะ
ครับ
ยังแห่นะ
นั่งลง
โดย
อย่าเถอะทำไมมันเลี่ยนแบบนี้
ไอ้คุณเพิ่นมา
แบบมันตีกันแบบเรื่องแบบมันเลี่ยนๆมันมันโอ้
นั่งลงครับ
เจ้า
เอา กินผู้เดียวนี่เอ้ย
เออกินแหละ
ร้อยน้องได้ร้อย
ฟังให้กล้องมากินหน่อยไหม
หาถุงยางมาให้อะใหญ่แล้วดาว แล้วควบแล้วเขาหา
นี่ธงยางดำนี่เกะนี่ อืมพ้นพอพ้น มาอีกแล้วพี่น้องอืม ใส่ ก็สิได้ฮุบไปกินพุ่นแล้วเนาะเฮ้ย ก็เราสิมีคนกินนำ อืมอืมละ อืม อืม แห้งก็มาแห้ง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียขอใจคน แห้งไปเลย
มันล้มมันบ่เปียกดอกมันก็แห้ง
น้องมาแกมันยุ่งมันก็มาบอก
หูมันบ่ได้เปียกแต่ห้าหรอกเนาะเข็ม ช่วงนี้ก็ตัดอย่างแง่นแง่น
โอ้เจ๊ซ้ายเบิร์ด
อืม หน้าเขาเก้าให้ บอกไปเห็นมันได้ลูก
อันตรายเนาะ
บ่ได้คืนดอก
เที่ยวที่นั่งอยู่ไว้
แล้วก็ เดี๋ยวไลน์เองซื้อได้เกี่ยวสองสามบาทแล้ว
ลูกชิ้นนะ
เด็กได้มาพอแล้วเด็กเด็กที่
โอ้แห้งเติบได้พี่น้อง จำมือว่านผู้ประจัก
กลัวเมื่อวานในไลน์
กว่าว่านบ่
เออเมื่อวาน
ว่านนี้มันบ่ได้แต่นี่มีแป๊บเดียวของคุณลายเดิม
ใช้แดกผัดแห้งบ่ทันละคนบ่
มันคนเลยบ่ดิ
หมัดเมียนซื่อ
เจ๊
นี่เนาะ
ก่อนเองกับห้ามในหมัดเองกับหักหมัดเองกับหักก่อน
อืม ไอ้ผ่อนเฮายังว่าเนาะยัง
พอยเอาแดดมาครับ
ไปใช้เลย
บ่งาน
มันหยำกี่แต่นะมัน นางลงลูก ฮะ อยู่ไหน
ทำที่เราเลิกคน
คักบ่ ยังบ่ได้คนสิฮะ คนละ โว้ว ก็ว่าคนนำ ได้หลายแล้ว
คนเด้แห้งหรอ
ว้า ตอนบ่ายว่าแท้เจ้าลงไปค้นซอยเขาอยู่
แล้วก็มาเข้ากับคนกันแบบ
เขาจะค้นขึ้นมาอยู่บ่มันเปียก เจ็บบ่ จะมาดีปะลุงนะ ขอบคุณคุณยายเด้อให้ค่าน้ำค่านมน้องก่อน ขอบคุณคุณยายเร็ว
คุณยายเด้อคุณป้าเด้อ
ขอบคุณคุณป้าหลายๆเด้อจ้า
เดี๋ยวหน้าวัดนี้ก็ให้ขึ้นไปข้ามหน้าเด้อคุณยาย คุณยายมังกรเนาะ
พอดี อืม
พอดีราคานุ่มเหรอ
คุณน้องก้อนน้องห้องคุณยายสุภาห้องป้า
อืม แม่นบ่อย่างนั้นนะ
พอดีได้ขานมสองลังคุณป้าเอ้ย นี่มาหน่อยนี่กินจุเก่งแท้ มื้อหนึ่งเบิดสองแพ็คสามแพ็ค แพ็คหนึ่งมีสี่กล่องเนาะ บูอย่ามองนะบู
ของอ้ายถิ่นหายอยู่หั่น
โอ้ย
เออลุงมากินข้าว
มันเอ้าแห้งดิเอ้าอะไรได้
ข้าวห้องห้อง เออลุงมากินข้าว
ซอยซีจมเฮียกินค่ะ
ลุก
ไหลแมงวันเออลุงที่แม่ลูก
เออลุงมากินข้าวนะ
กูเห็นมันมีเปล่านี่น้อย
<laughs> ลุงมา
น้อย
มันบอกใจแป๊บ
ไอ้น้ำมันมาเดี๋ยวลูก
มันเบิดเลย ลอยลอยอย่าไปไก่มาอะไร
ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยหนุ่ม
เมืดแล้วแหละบัดนี้มันมืดมันมันก็แจ้งออก ของเราเห็ดบางๆหนึ่งทำบริเห็ดนะมันแห้งไว้อยู่แล้ว เราขึ้นไปหอยเมียน เลยกระไรเนาะลูก ไปสิหึงยัง อย่าดื้อ เดี๋ยว นี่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  ดื้อได้ ยังกัด ฮะ เอ้าก็เปิดหน้ามาเหียงก่อน เปิดหน้าบ่ หน้ามันไหล
ตัวเนี้ย
เอาลงจำ โหแท้ยังหยำอยู่ในปากเอาเข่าอีกเลย บ่ทันกลืนซ้ำเอาเข่าอีกเลยจัน
มันรูดก่อนเนี่ย
หูเขาด้วยฮะ อือฮึ เหนื่อยเขาคั่วมา
พักทั้งหมดลูกพักทั้งหมด
ทำ จุ่มพี่อ่ะ
อืมคนคนไป
อือฮึ
คนคนแล้ว
แจ่วซะอีกเหรอ แจ่วพอดอกจำนะ
มียาเกลียด
น้ำแก้วหนึ่งแม่ซื้อให้น้ำเขียวเนี่ย